ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ส่วนกุ๊กไก่ทำอะไรอยู่ คลี่ควายจ้ะ จะมาลงต้นไม้ ตรงนี้เป็นที่ของพี่สาวนะคะ อ้าว ตรงนี้มันแฉะนี่ เดินมาผิดทางแล้วอะ
L'ombrio. Eh, for fishing.
อ๋อยูจังเจอไส้เดือน
Mm, c'hai, c'hai, lì, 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 ma per prendere pesci.
จะเอาไปตกปลาเห รอ
กูไก่ไปทางนู้น
คะ
Sì, là, là, uno là c'è.
ตรงนู้นเหรอ
เอาดินไว้นี่แหละลูกให้จะเด็บใกล้อันนั้นหรอลูกจะชิดอ่ะ
อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้น กระท้อนขึ้นเอง
ลุงโยพุดมดโตะ
เอ้ย กระท้อนขึ้นเองเต็มเลยอะเพียบเลยต้นกระท้อนดูนี่ นี่ก็ใช่
ไก่
จ๋าตรงนี้มะม่วงอะไรนะพี่
นี่ยังม่วงต้นนี้
พันธุ์อะไร
แก้วขมิ้น
อ้าว ตรงนี้ก็แก้วขมิ้น
นู่นก็แก้วขมิ้น
แล้วก็มีขนุน แล้วก็มีมะดัน
มันดันปลูกไว้ให้แม่กิน
แม่ชอบ
อันนี้ต้นนี้เป็นต้นเก่ามันตาย
แม่ เดี๋ยวแม่บอกจะเอาอะไรมาให้ หนูไปเอาเองดีกว่า กว่าแม่จะเดินมาถึง ตามน้องมาพี่
ได้อ้าวกำลังทำงานนะคะ
ขุดนิดเดียวตรงไงวะน่ะ
นี่ เอาไว้นี่ใส่ก้นหลุม
บอกว่าอย่า
พี่ไปเอาดินมา
ยังยังไม่ลงยังไม่ลงเขาขุดไว้เฉย
อ้อยพี่ไปขอดินพี่เล็กมาถุง
พี่ แล้วมีอะไรมาแกะวะเนี่ย
เอาจอบไงจอบไง ขาดไปเลยใส่กระสอบทิ้งไปดิ
เอาถ่ายวิวกูไก่แล้วแล้วกูไก่ทำอะไรจ๊ะ
เอามิกสู้สู้
ผู้ไป
มิกสู้สู้
กรรมกรแบกของค่ะ เดี๋ยวไปตักน้ำในคันนามา
เดี๋ยวถ่ายอย่างนี้ถ่ายตามนี้ถ่ายตามนี้ถ่ายตามนี้
เฮ้ยใจสุดๆพี่กวาง
เอาเลยนี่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 
ก็หลุมนิดเดียวจะใส่ได้ไงเอาพอแล้วลุง
โอ้โหดินแข็งปองลง
กิมลุงโยพอยัง
ขุดให้มันลึกหน่อย
ดินแข็งแข็ง
กูไก่เธอก็บอกกับกูกว้างๆอยู่นะดิ
โมเล
Eh,
เปาดิโคเซียปะเคว่าไม่เรนเทละคาคาปอกเชริโช
allora bisogna che l'allarghi tutta.
เอาวิ่ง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 ไป
คลี่มานะครับ
เอาพอแล้ว พอแล้วเอากูไก่จัดการ
เอ้ย
เฮ้ย
ขี้ควขี้ควายอย่าใส่ก้นหลุม เดี๋ยวเชื้อรามันขึ้นทำให้ตาย
เอาอะไรใส่ล่ะทำไง
ไว้ข้างบน เอาดินปุ๋ยที่พี่เอามา
ร้อยกูร้อยกูร้อย
ใส่ข้างล่าง และข้างบนเนี่ย ใส่ปุ๋ยที่นี่ได้แล้วลดน้ำอันนั้นหนามหนามหนาม
อุ้ยแต่มันมีแถวนี้ว่าน่ากลัวจะทิ้งไปเลยเอามาเอามาเสร็จแล้วยัง
ครึ่งหนึ่ง
ได้แล้ว
หลุมละครึ่งไอ้หลุมละกี่หลุมล่ะ
สี่หลุมพอไหมพอเนาะ
สี่หลุมพอ
มันน้อยไปไหม
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวค่อย
เอาไม่ใส่ไม่ใส่
โมเดลเพื่อคว้าตระบูเขีย uno uno เมโซ
Sì, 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 Come fa a spiegare, amore? Ah, che devo mettere col palo?
นี่ Perché è troppo piccolo.
Ah, dopo, dopo va levato quando
เนี่ยมิกเนี่ยมิกเนี่ยพี่เอาเนี่ยสายน้ำเนี่ย
riesce.
เอาเดี๋ยวไป วางตรงนั้น
C'è l'acqua, dice qui?
ไม่เคยเห็นเออแต่เอาปอนั่นออกซะ
ใช่
ใช่ไง
มันเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วปอมันรัดคอดกว่าจะเปื่อย แต่ปอนี่เปื่อยอยู่มั้ง
เปื่อย
ไว้งั้นแหละ
ใช่ เดี๋ยวนำไปกาตามการเวลามันก็เปื่อยหมดแหละ
เป็นพลาสติกไม่ไหนเป็นน้องวิ
โหขนาดอยู่ข้างนอก
เปื่อยเปื่อยมัน
อยู่ข้างนอกสองปียังเปื่อย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาหุ้มอ่ะ ที่เขาหุ้มต้นอ่ะ ที่ต่อก็ต้นไหมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ ห้ามออกนะ
เออเขาไม่ให้เอาออกใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ไม่ได้ได้
ไม่ได้
No, no,
แม่ได้แม่
ไม่ได้
Ma qui ci si può mettere la, la
ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้เขา
สิ
fin, fin qui, eh.
โอเคโอเคเอาเอาเอา
Anche qui sopra non ti fa nulla, eh.
ปลูกกบหลุมเลย
อืม
เอาให้
Mm, dai, dai, dai.
ดูยูนี่ใส่เรียกดินดินขุดง่ายนั้นดินดินแน่น
โอเคเนาะ
อย่าอย่าเอาไปนูนตรงกลางนะ
เอารอบๆเหรอ อย่าพึ่งอย่าพึ่งว่าไม่ได้ราคาค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ใส่ไง นี่เหรอ
เดินไม่ได้เลย
อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ลุงยูนี่เหงื่อ
มานี่เลยสนามทางเยอะอยู่นั่นแหละพันปากกัน
เอ้ยไม่มือเหม็นเหม็นเหม็น
Guarda che c'è.
อ๋อ อาเซกะเซกะโอ้โห
อ่า
No!
อ้าว
โง่โอ้โหขอโทษทิ้งค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวตบเลย เดี๋ยวตบเลย
มีอีกไหมพอไหมพอสามต้นไหมสาม
พอเยอะเยอะเยอะ
เออเอาใส่อีก
Cioè, ci si è messa adesso.
Poco poco eh basta
โอเคเอาไปไปไปโต๊ะไปหลุมนั้นเลย
vai basta vai
Ah, anche perché è troppo, raga, io ve lo dico, ti fa male, non fa bene.
ใช่ใช่
Tu rischi di bruciare la pianta.
อากะว่าอาน่ะโคจิ
อืม
โซ่อยู่มาเดินนี่ห้องกันลูก
Eh?
เดี๋ยวสิแบงค์ ถ่ายแต่แบงค์จะกินได้เหมือน
Cresci per benino, vieni sano, grosso e forte, fai tanti frutti e abbi una lunga vita. Satu.
ขอ
Vai.
ขอให้มะม่วงเจริญเติบโตอย่าตายออกลูกเยอะๆค่ะ
มันเป็นเคล็ดลับเนาะ
แปลออกมาเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย
Senti,
อ่า
เลย
พอดีอ่อนแรงไปนวดมาแล้วแบบไม่ไหว
เหรอ
เป็นการหัวเราะแบบสุภาพ
เล่าอะไรไปติดผมนะลูก
อันนี้ไม่ติดแล้วกันเหา
คิดว่าน้าไม่รู้เหรอ
เอามีไหมเดินรอบๆดิมันอยู่ มาเรียลูก
ไม่ได้มาหน่อหนึ่งสวยเลย
นี่มันอยู่ที่หนอนั่นน่ะสวยไปก็กินได้อยู่เนี่ย
วันนี้เราทำแค่นี้เนาะพี่
โอเคค่ะ วันนี้ทำแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่กุ๊กไก่จะไปปลูกต้นไม้ตั้งหลายอย่างค่ะ
ที่พี่ด้วยตรงนู้น
เออที่พี่อ้อยด้วยจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมีการที่ลุยงานกันอีก
ตรงนู้นข้างนอก สี่พี่น้องเราตรงนี้มีสี่คน
สี่พี่น้อง
แล้วข้างนอกติดถนนใหญ่อีกสี่คน
ใช่ อีกสี่คนค่ะ
สี่ที่
วันนี้ก็มาปลูกมะม่วง ปลูกขนุนปลูก
มาดัน
มะดัน แล้วก็
แล้วก็เก็บหน่อไม้ทำความสะอาดนิดหน่อย
เก็บหน่อไม้ได้ ไม่กันนิดหน่อยหน่อไม้ก็เยอะแต่ว่ามันมันขุดยากอะ
วันนี้เราตั้งใจจะมาปลูกต้นไม้ ที่ที่ของเราตรงนี้แต่ว่าฝนมันตก ตรงนี้ยาวไป จนสุดนู่นเป็นที่ของพี่สาวสองคนสี่พี่น้องเราแบ่งกัน ตกลงกันเองนะคะ คือใครอยู่เมืองนอกก็อยู่ด้านหลังไปกุ๊กไก่ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ของพี่สาว ที่ของกุ๊กไก่กับพี่มิก พ่อก็เริ่มปลูกต้นไม้หลายต้นแล้ว มันแฉะนะคะ มันเปียกฝนมันตกเอ้ยกดกิ้งกือกลับดีกว่า มีต้นลำไยสองต้น แล้วก็มีมะยงชิด มีขนุน ขนุนต้นนี้ แล้วก็นี่ลำไยของเราลำไยสามต้นเลยเหรอนี่ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยมะม่วง มีเขียวเสวยต้นหนึ่งโชคอนันต์ต้นหนึ่งแล้วก็แก้วขมิ้นสองต้น นี่แล้วก็มีมะยงชิดอีกต้นหนึ่งต้นใหญ่ พ่อบอกเดี๋ยวพ่อจะปลูกเอง แต่เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้จะมาขุดหลุมช่วย ฝนมันตกจะมาขุดหลุมปลูกต้นไม้แล้วก็เปลี่ยนแผนใช่ไหมเราก็มาหาอะไรกินกันที่นี่
นั่นน่ะต้นอะไรเด็ก อะไรดอกไม้
มารวย
กัดตีนะโอ้ยกัดขาตัวเอง
มารวยอยากเล่นไง
เออ กัดขาเอง
กระโดดเกาะขา
บักเขียวสเกตเต็นมันกาหมดเหรอ มดกัดเนี่ยมดมดมดกัดอ๋อมดกัดโอ้โหมดกัดเย้มดกัดกูจะแตะให้เนี่ยมดมดมด
อ้าย
เอ๊ะมดมันกัด
กินยังอะ
แต่ไม่มาคำทายไว้พรให้น้องเขาหน่อยละจ๊ะ แก้วไหมหรือจะเอาน้ำเออน้ำจงน้ำจูไม่ได้ซื้อมา
แขนเนี่ย
เอาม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 าแฮป happy ขึ้นบ้านใหม่น้องเจี๊ยบนะคะ
จ้
พี่อ้อยขอ
คร
า
ให้หนูร่ำรวย
ับ
ขอให้น้องร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย แหนขอให้อยู่ดีมีสุขบ้านหลัง
ขอบคุณคร
สุขภาพแข็ง
นี้
ับ ครับ
แรง
แหนขอให้เจริญก้าวหน้านะ
ครับครับ
ในหน้าที่การงาน
เอ อ พนมมือรวยเฮงเฮง
ได้ครับได้
ลูกหลานทุกคน
เอา
เอ
โอ้ใช่โย
อชัยโย อ่าลดหัว
เอาแล้วแม่ไม่แม่ไม่ชนกับเขานะเอามะม่วงสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคร
อ๋อั
บ
ไม่เป็นไร
โอเค
ขอบคุณคร
ค่ะ
นะโอ
ับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องร้านของพี่
เคโอเค เอาแม่เขาบอกเลิกแล้วก็ชนใหม่ก็ได้
น้องร้านของเพ่
ไก่บอกว่า เอาน้ำเข้าไปทำไม
เออแย่งน้ำเฉย
เนี่ยวันนี้พี่ก็
พอ
ไม่ได้ต้องเย็บปลูกบ้านตั้งหลายสองปีใช่ไหม
ครับ
ผู้ไก่ก็มาครั้งแรก
สามปี
เออพวกเอามาครั้งแรก
เออมามาเที่ยวมาดูก็มาแล้วสองครั้ง แต่วันนี้ก็มาอวยพรให้น้องนะคะ วันนี้นะ
ครับ
เออ อยู่ดีมีสุขอยู่ให้ร่มรื่นบ้าน
อยู่ยังไงให้มีสุข
อยู่ไงให้มีสุขก็อยู่ที่ตัวหนูปฏิบัติ
คืออยู่เลยวันพฤหัสไปพี่
คือไม่ได้อยู่
อันนี้วันพฤหัสวันศุกร์มันไม่เกี่ยวอยู่ที่ตัวเองปฏิบัติ
ตัวเรา เอาวางนี่วางกลางก็ได้
บอกแล้วเอาเอาหอมแดงต้นหอมฟรีมีไหมบอกไม่มี
อันนั้น ก้อยกินปลา
โอ้ดูอาบน้ำทาแป้งหน้าขาวแล้วเนี่ย
เลี้ยงชวน
นี่อะไรปลาอะไรเนี่ย
กินกับปลาจอมคู่
È buono,
ปลาหมอใช่ไหม
ปลาช่อนทอด
ระวังตรงนี้เลยไม่
ผัดพริก
ปลาช่อนเนาะ
ต้องเอาไปไม่เกะกะ
ผัดพริก
è buono,
นะหรอก
ทอดผัดพริก
buono.
อืมน้าพูดว่า อยากกินอยู่แต่ไม่กล้ากิน
โอ้ยกล้าไปเหอะอะไรก็
อันนี้เหรอ หอยดองแซ่บจะตายแซ่บแซ่บ
กินกินไปเหอะโอ้ยกินนิดกินหน่อยแล้วไม่ได้กินนานทีปีหนจริง
ห้องน้ำมีตรงนี้ไหมนะ
จริง ๆอยากกินปลาเค็มด้วยซ้ำมันเนี่ย
ดูทำหน้า ห้องน้ำมีเนี่ยใกล้ๆเองไม่ต้องวิ่งไปด้วยเดินไป
ยุงเหรอเนี่ย
อะกินสิกินได้เนี่ย
จากใคร
อร่อยไหม
ดี
Allora,
อืม
ข้าวมาจิ๋มก็เป็นเจ
แม่ครัวใหญ่ เอานี่มาอีกแล้ว
ปูหลนปูหลน
ปูหลน
จิมเขาแรงปิดหน้าต่างห้องน้าหน่อยเซ
ตะโกนทำไมอ่ะ
เออ ไม่รู้เอาพยางลงหรือเปล่าวะดูด้วยนะ
เชื้อสายเยลุน
เชื้อสาย
เดี๋ยวฝนสาด
ตัวเองไม่ตัวเองไม่ใช่เชื้อเชื้อสายยายรุ่นเหรอจ๊ะ
แต่แค่เนี้ยลูกเออแต่พี่พูดดีนะจ๊ะ
อืม
เออ เสียงเสียงเบา
เออ กูพูดไม่ดีเหรอ
พูดเสียงพี่พูดเสียงเบาๆพี่พูดเสียงดัง
อืม อย่าตะโกน
อ๋อจ้าจ้าจ้า
จันไม่กินข้าวเหรอน้อง
หนูเพิ่งกินไปหมดสักพักเอง กินเพราะปลาเตาอ่ะ กินก็ปลาเตา
ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาไม่มาก็ไม่พี่อ้อยๆไปไปหรอกอ่ะบนฟ้ามันโล่งก็บอกอ้าวรถไปไปบอกเอาขนของไปไม่ต้องมาทำหรอกเพราะบ้านน้องเจี๊ยบเป็นคนเดียวบอกนั้นจะยุ่งจะยาก
พูดเล่นอยู่เลยนะผมไปกินที่บ้าน
อร่อยไหม
è buono.
เอาคืนไปมีด
มาโดนเช
È un- sì, ma poco, non è troppo dolce, eh, però un
น้องเจี๊ยบ เอามีดคืน
อื
po' dolcino è.
ม
Un pochino, <coughs> un pochino dolcino è, però è buono questa cosa.
Piccante
Un po' piccantino, ma non neanche tanto, eh.
โอ้ยมัน
โอ้ยสาดตรงนี้แล้ว มานี่แล้วอ้า.